สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร การงาน ตัวคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เป็นอย่างดีค่ะ มีคนรักและเมตตาคุณ ส่งเสริม ช่วยเหลือและให้คำปรึกษาคุณในเรื่องของการงานเป็นอย่างดี แต่อาจจะมีข้อเสียในเรื่องที่เขาคนนั้น อาจจะเข้ามายุ่งวุ่นวายในเรื่องของการงานจนมากเกินไป อาจจะเข้ามาตัดสินใจแทนคุณ จนคุณรู้สึกว่าเป็นการถูกล้วงลูก ก้าวก่ายในงานในหน้าที่ของคุณจนเกินไป ซึ่งตัวคุณเองก็ต้องปรับความคิดให้ดีนะคะ เพราะสิ่งที่เขาแนะนำเป็นองค์ความรู้จากคนที่มีประสบการณ์ ผ่านการทำงานมาแล้ว ผ่านการแก้ไขปัญหามาแล้ว จึงควรที่จะเปิดรับฟังนะคะ หรือในอีกกรณีตัวคุณเองอาจจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ได้เรียนรู้งานที่ไม่เคยได้ทำมาก่อน คุณอาจจะได้ที่ปรึกษา ได้ผู้รู้ที่มีความสามารถ ถ่ายทอดประสบการณ์มาให้คำปรึกษาคุณ เป็นพี่เลี้ยงในการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนี้ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ ตัวคุณเองต้องมุ่งมั่น พยายามและพัฒนาฝีมือในเรื่องของการทำงานให้มากขึ้นนะคะ เพื่อให้งานออกมาดี การที่คุณจะต้องเริ่มต้นในเรื่องของงานใหม่ๆ อย่าฝืนทำไปโดยที่ไม่มีความรู้นะคะ ขอให้หาที่ปรึกษาที่เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ จะเป็นการดีกว่าที่คุณจะเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆทั้งหมดด้วยตัวของคุณเอง ใครที่ทำธุรกิจที่บ้านเป็นแบบกงสี หรือรับช่วงต่องานกิจการจากที่บ้าน ช่วงเวลานี้แหละค่ะ ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ การเงิน ช่วงนี้ก็พอไปได้ค่ะ อาจจะไม่คล่องตัว 100% แต่ว่าก็ไม่ถึงกับแย่นะคะ เหมือนอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องประคับประคองกันไปก่อน มองหาช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ๆ ทำงานเสริมเพิ่มเติมได้ยิ่งดีค่ะ แล้วหลังจากนี้ไปไม่นาน สถานการณ์ทางการเงินจะคล่องตัวขึ้นดีขึ้นค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ไม่ค่อยหวานกันเลยค่ะ ต่างคนต่างไม่ค่อยสนใจกัน ไม่มีเวลาให้กัน แต่ก็ไม่ต้องไปคิดมากนะคะ ว่าเขาจะไปมีใครหรือเปล่า เพราะดูแล้วนะคะ เขาแค่ยุ่งเรื่องงานหรือยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาค่ะ หรือถ้าคู่ไหนมีปัญหามาก่อนหน้านี้ ขอให้นิ่งๆเงียบๆไว้นะคะ แล้วลองพิจารณาตัวเองว่าเรามีข้อบกพร่องตรงไหนหรือเปล่า ให้ปรับเปลี่ยนที่ตัวเราเองก่อนนะคะ และสถานการณ์ความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะยังต้องโฟกัสในเรื่องของงานไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องไปสนใจในเรื่องของความรักมากนักค่ะ ให้ก้มหน้าก้มตาทำงานไปก่อนค่ะ เดี๋ยวพอถึงเวลาเขาคนนั้นก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณเองค่ะ สุขภาพ คนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพปัญหาที่เป็นอยู่ เพราะว่ามันจะเป็นโรคเดิมๆ โรคเก่าๆที่ติดตัวเรามาค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีโรคประจำตัว ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆไว้ด้วยนะคะ อย่างเช่นของมีคมต่างๆค่ะ โชคลาภอาจจะไม่ชัดเจน ถ้าจะเสี่ยงโชคหรือจะลงทุน ต้องเป็นการเสี่ยงโชค หรือลงทุนในระยะสั้นๆ แบบตีหัวเข้าบ้านค่ะ แต่ถ้าเป็นการลงทุนระยะยาว อันนี้ไม่ค่อยแนะนำนะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 5 และเลข 6 ค่ะ